สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำที่มาร์กจุดปลูกผักสลัดกันนะครับ ตามขั้นตอนดังนี้เลยครับ ระยะห่างระหว่าง จุดมาร์กนะครับ ก็จะห่างกัน สิบแปด เซนนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับที่เราต้องเตรียมนะครับ พวกข้อต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ข้อลดต่อตรงนะครับ ใช้ สิบสอง ตัวนะครับ สามทาง สี่หุนใช้ สิบ ตัวนะครับ รวมมือจับด้านบนด้วย แล้วก็ งอ เก้าสิบ องศา สี่หุน สี่ตัวนะครับ ใช้ทำมือจับด้านบนนะครับ สามทางฉาก สี่หุนนะครับ สี่ตัวนะครับ เราจะมีท่อที่ตัดไว้สำหรับต่อกับข้อต่อข้องอต่างๆนะครับ ใช้กาวนะครับ ตลับเมตรเพื่อใช้วัดระยะ แปรง ไว้สำหรับทากาวนะครับ แล้วก็เลื่อยตัดท่อนะครับ แล้วก็มีดินสอนะครับ แล้วก็แปรงนี้ต้องตัด ตัดออกนะครับ เพื่อใช้ทากาวง่ายๆนะครับ จากนั้นก็เอาต่อตรง ต่อตรง หกหุนลดสี่หุน ต่อเข้ากับสามทางนะครับ ภาพก็จะไวหน่อย นะครับ ทากาวทากาวแล้วก็ต่อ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  ตัวนี้ใช้ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ตัวนี้ใช้ทั้งหมด แปด ตัว แล้วก็ สามทางฉากนะครับ สามทางฉาก ก็ต่อกับต่อตรงหกหุนลดสี่หุน สี่ตัวนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะรวมกันเป็น สิบสอง ตัว สิบสอง รูนะครับ ในการมาร์กจุด จากนั้นแล้วก็ประกอบนะครับ ประกอบต่อไป ทากาว ทากาว ประกอบ ประกอบนะครับ ครบ สี่ ตัวแล้วนะครับ สำหรับ สามทางฉากต่อกับต่อตรง ข้อลด หกหุนลดสี่หุนนะครับ จากนั้นเราก็ มาประกอบกันนะครับ ประกอบโดยที่เริ่มจาก สามทางฉากนะครับ ที่เราประกอบไว้ ระยะนะครับ ระยะในการวัดเนี่ย จะเป็นระยะ สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ระยะห่างไม่ว่าจะเป็นด้านกว้าง หรือ ด้านยาวนะครับ ทุกช่องจะห่างกัน สิบแปด เซน นะครับ หลังจากวัดเสร็จแล้วก็มาทากาว ประกอบกันนะครับ ทากาวแล้วก็ เสียบเข้าไปแล้วก็วัดระยะให้มันตรงนะครับ หลังจากที่ต่อด้านยาวไปแล้วแล้วก็มาต่อด้านกว้างมานะครับ ก็ทำการวัด วัดเสร็จแล้วก็ทากาวเสียบเข้าไปนะครับ เสียบแล้วก็ดูระยะนะครับ จากนั้นเราก็ทำ ด้านยาวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็นำสามทางที่ต่อแล้วมาเสียบเข้านะครับ ต่อมาก็มาทำหูจับด้านบนนะครับ เราใช้สามทาง หงายขึ้นนะครับ แบบในในรูปเลยนะครับ หงายขึ้นแบบนี้ ปุ๊บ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 หงายขึ้นต่อขึ้น แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ต่อมาเลยนะครับ ทำการวัด ต่อมาจากสามทางที่เราหงายขึ้นมาเลยนะครับ มีการมาร์กจุดนะครับ เพื่อระยะเราจะได้ถูกต้อง สิบแปด เซนตามต้องการ ก็ทากาวเสียบเข้าไป ทากาวก็เสียบเข้าไป นะครับ ให้มันตรงระยะตรงนะครับ ต่อมาก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำอีกฝั่งหนึ่ง ก็ทำเป็นหูเพื่อจะต่อหูจับนะครับ สามทางก็หงายขึ้น ครับ ปุ๊บปุ๊บ ครับ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งทันทีนะครับ มาร์กจุด ผมจะมาร์กจุดทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกเหมือนกัน ทากาวนะครับ แล้วก็สามทางที่ต่อไว้ เสียบเข้าไป ตอนนี้เราก็ได้ หกขาแล้วนะครับ หลังจากได้หกขาก็เปิด ดูรูปนะครับ ก็ไม่ได้รอนะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อมาเลย ต่อระยะมาเลย ต่อขาที่เจ็ดกับขาที่แปดกันนะครับ ฟึบ ขาที่เจ็ดขาที่แปดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ มาต่อหูจับด้านบนนะครับ หูจับที่ใช้จับเพื่อจะกดลงไป นี่เราก็ต่ออันแรกที่เราต่อไว้นะครับ ที่ใช้สามทาง หงายขึ้นด้านบนนะครับ หูจับของเราก็จะมีงอเก้าสิบที่เราบอกไว้แล้วนะครับในอุปกรณ์ ต่อปุ๊บเสียบปุ๊บปุ๊บนะครับ อันแรก ปุ๊บปุ๊บแล้วก็จะดูระยะ จะต้องดูระยะอยู่เรื่อยๆนะครับ เราเป็นมือใหม่ ก่อนจะทำหูจับด้านบน เราก็ต่อมาก่อนเลยครับ ต่อเข้ามาก่อน ต่อขาที่ ขาต่อมากันนะครับ ขาที่สิบ ต่อขาที่สิบกันนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ วัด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 มากๆ แล้วก็ ต่อ อุปกรณ์สามทางของเราเข้าไป ต่อยาวเลยนะครับ เราก็จะมาต่อ ขาที่ สิบเอ็ด สิบสอง กัน โดยที่เราทำสามทางกันไปแล้วนะครับ สามทางฉาก ผมก็จะทำอะไรก็ช่างนะครับ จะต้องวัดก่อน มาร์กก่อนนะครับ เพื่อความถูกต้องความชัดเจนและระยะให้มันได้ แต่ทำผิดพลาดมามันจะลำบาก เราก็มาทำหูจับด้านบนกันนะครับ ปึ๊บ ทากาว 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 ทากาวเสร็จ เสียบลงไปเป็นอันเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำ ขาข้างล่างกันนะครับ ใช้ไม้นะครับ เสียบลงไปตรง ข้อต่อตรงนะครับ ฝั่งหกหุน นะครับ สองคนช่วยกันนะครับ ทำกันมาทั้งวันเลย สับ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 นะครับ สับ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  แล้วก็สับ ให้ระยะมันได้นะครับ ระยะก็ต้องได้ ความสูงของไม้ก็ต้องได้ มันต้องเท่ากันเวลาเรามาร์กจุดเนี่ย มันจะได้ ตรงครับ จะบอกว่า ขั้นตอนการเหลาไม้เพื่อจะมาทำ ไม้แหลมๆ ที่ ข้างล่างตัวมาร์กเนี่ยครับ ใช้เวลานานมาก กว่าจะเสร็จนะครับ ใช้เวลานานจริงๆ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับที่มาร์กจุดปลูกผักสลัดของเรานะครับ พอวัดระยะเสร็จแล้วก็มาทากาว ทากาวนะครับ ต้องค่อยๆบรรจงนะครับ บรรจง แล้วใส่สามทางที่เตรียมไว้นะครับ สามทางที่เราประกอบไว้ เล็งให้ตรงนะครับ ระยะต้องได้ ระยะห่างกัน สิบแปด เซน นะครับ จากนั้นก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างๆกันเหมือนกันนะครับ ต่อแล้วก็ นำสามทางที่เตรียมไว้นะครับ สามทางที่ต่อเตรียมไว้ ต่อกันนะครับ จากนั้นแล้วก็ นำสามทางที่เตรียมไว้อีกสองตัวนะครับ มาต่อ ต่อไปนะครับ แล้วเราก็จะมา ต่อสามทางหงายขึ้นอีก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทานะครับ ทากาว จะเป็น มือจับด้านบนนะครับ มือจับด้านบนของ ตัววัดระยะ การปลูกผัก นี่ผมก็จะ ตัดข้อต่อสั้นๆนะครับ ตามภาพเลยครับ ตัดข้อต่อสั้นๆ ก็เสียบ ลงไปนะครับ เสียบลงไป มันจะมี นี่ครับ ที่เราเตรียมไว้ ก็จะเป็นงอ เก้าสิบสอง ตัวนะครับ เตรียมไว้เป็นหูจับ จับเพื่อใช้กดลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะมาประกอบ มือจับด้านบนนะครับ ใช้งอ เก้าสิบสอง ตัวนะครับ ขนาดสี่หุ่น กดไปแล้วนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ต่อ สามทางขึ้นแบบเหมือนเดิมแล้วเหมือนฝั่งที่เหมือนฝั่งที่เสร็จไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ต่อระยะต่อมานะครับ ต่อระยะต่อมาใช้สามทางที่เราประกอบไว้ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้คำว่าเหมือนเดิมบ่อยมากนะครับ เนี่ยทากาว วัดระยะบ่อยมากนะครับ เพราะเป็นการทำครั้งแรก เลย ต่อ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาสามทางฉากนะครับ ที่เหลืออีกสองตัวมาต่อ ต่อวัดก่อนนะครับ วัดระยะก่อน ผมจะวัดระยะก่อนทุกครั้งนะครับ ค่อยทากาวนะครับ จะเห็นว่าจะเอาตลับเมตรวัดบ่อยมากนะครับ จากนั้นก็จะทำหูจับด้านบนนะครับ อีกหนึ่งตัว ปึ๊บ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  ทากาวนะครับ ทากาวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็เป็นอันเสร็จ หลังจากเราต่อท่อ พี วี ซี เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำมาเหลาไม้นะครับ ไม้เพื่อที่จะใช้เป็นตัวกดลงไปในแปลงนะครับ นะครับ สองคนช่วยกันสับไม้ ผมใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่ทำเป็นการลงเสียบลงไปในท่อ พี วี ซี ต่อตรงที่เราต่อกับสามทางนะครับ ต่อตรงหกหุ่นลดสี่หุ่นนะครับ แต่เราใช้ฝั่งหกหุ่นนะครับ ในการเสียบไม้ลงไป ฝั่งนี้เราหงายขึ้นนะครับ ฝั่งที่เป็นไม้เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างเวลาใช้ อันนี้เราวัดขนาดดูเพื่อจะยัดเข้าไปในฝั่งต่อตรงฝั่งหกหุ่นนะครับ ดูครับ ขยันมากนะครับ ทำ ทำทั้งวันนะครับ ที่วัดระยะการปลูกผัก นี่เราทำกันมาทั้งวันละต่อมา ขั้นตอนสุดท้ายคือเหลาไม้เสียบเข้าไปนะครับ เวลากดลงไปในแปลงนะครับ จะได้กดง่ายๆนะครับ ไม้เนี่ยที่เห็นทู่ๆเนี่ยคือยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเสร็จนี่คือจะเป็นปลายแหลมๆ เพื่อจะให้กดลงไปในแปลงได้อย่างง่ายๆ จะวัดระยะ ต้องวัดระยะอีกเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเวลาเรากดลงไประยะที่เรากดลงไปมันจะได้เท่ากันนะครับ สับสับสับนะครับ ดูขมักเขม้นดูขยันมาก อ่า เริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ ได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับไม้ในการเสียบลงไป